สวัสดีครับ อยู่กับผมที่เดซเซียมนะครับ เมื่อคืนเป็นไงกันบ้างนะครับ ตามที่บอกไว้เลยว่าบาก้ายิงขาดแน่นอนนะครับ สี่ประตูต่อศูนย์เรากินเต็มกันอีกแล้วนะครับ บวกกันติดๆเลย วันนี้นะครับเป็นบอลตุรกีขับหนึ่งคู่หนึ่งตัวเน้นๆเหมือนเดิมนะครับ รอบแปดทีมสุดท้ายแล้ว อันคารากูรูนะครับเจอกับเฟเนบาเช่นะครับ เราไปดูสถิติเวลาเจอกันหน่อยนะครับ สถิติ ห้า นัดที่เคยเจอกันนะครับ ก็จะเป็นฝั่งเฟเนบาเช่นะครับที่เก็บชัยชนะมาได้ตลอดเลย ห้า นัดติดแล้ว แล้วฟอร์มสถิติเจ้าบ้านนะครับห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ ก็เป็นผลงานที่แย่อยู่แล้ว สาม นัดล่าสุดก็แพ้ไปถึง สาม เกมติดเลย ชนะ หนึ่ง แล้วก็เสมอ หนึ่ง เกม แล้ววันนี้นะครับเฟเนบาเช่นะครับในฤดูกาลนี้นะครับยังถือว่าทำผลงานได้ดียังไม่แพ้ใครเลย แล้วมันเป็นนะครับวันนี้นะครับมันเป็นบอลตุรกีขับด้วย แล้วมันรอบลึกด้วยนะครับยังไงยังมองว่านะครับเรทเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกนะครับยังมองว่าวันนี้เฟเนบาเช่เข้ารอบ สี่ ทีมได้แน่นอน ผมว่าวันนี้เฟเนบาเช่นะครับสามารถเก็บชัยชนะได้แน่นอนขอบคุณทุกที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ